สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 12 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ จากปู่บึงกาฬนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมา ตัวเลขของปู่บึงกาฬนะคะ เข้ามาเป็น 09 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขของปู่บึงกาฬนะคะ สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ นมัสการค่ะปู่
โอ้ เจริญพร เจริญพร ฝนตกบ่ทางนั้นน่ะ
ตกดีขนาดค่ะปู่ ตกทุกมื้อค่ะ
โอ้ อยู่พี้นี่ตก อึ่งฮ้องวือวืออยู่
<laughs>
อึ่งแหม ข่อยสันบ่ได้อึ่งอะ เพิ่นต้มมามีแต่อึ่งแม่ไข่
ค่ะปู่
คันสันแล้วมันเจ็บคิงอะนะ
มันปวดขาตัวค่ะปู่ มันผิด แม่น มันเจ็บคิง
เออ
จ้ะ
บ่สันแต่ใด แต่ว่า ค่ะ กบสันเนาะ
จ้า มื้อนี้ก็มาคือเก่าละปู่ มื้อนี้ 12 แล้วค่ะปู่
เออ
จ้า
อัน จักว่ามื้อคืนนี่เพิ่นมาเดิกๆ แม่นรถสามคัน
จ้า เพิ่นมาเฮ็ดหยังล่ะค่ะปู่
หมาเห่า ห้วย เพิ่นมาหยังน้อ คือคนบ่เคยมากลางคืนว่ะ
ค่ะ
มาเพิ่นก็เลยขึ้นมากราบข่อยอยู่
ค่ะ
กราบเพิ่นก็มาขอเลข ขอเลข ข่อยก็บ่ไปเมืองนำเพิ่นดอก
จ้า
บ่ไปเมืองนำเพิ่น ข่อยก็อยู่ พอข่อยพอดีฝนใหญ่มาพอดี
จ้า
พอฝนใหญ่มาข่อยก็เลยเดินจงกรมอยู่นี่แล้วก็นั่ง นั่งแล้วบัดนี้ โอ้ย ให้ฝันแหน่เด้อ เลขใกล้สิออกแล้ววะ
ค่ะ
ให้ฝันแม่นๆ เด้อวะ ข่อยก็พยายามเฮ็ดจิตเป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คันไต่อันไฟแมงเม่าก็มาเลยบัดนี้
ค่ะ มันฝนตกเด้เนาะ
ข่อยก็นั่งมัน เออ นั่งแมงเม่า อันกับปูขี้เกียจก็แล่นกินมัน
ค่ะ
กินแมงเม่านั่น
ค่ะ
ข่อยก็เลยพิจารณา คิดเป็นทางธรรมเนาะ
จ้า
โอ้ย สัตว์ใหญ่มันก็กินสัตว์น้อยเนาะวะ แล่นสวดกลับกลับอยู่
ค่ะ
บาดนี้ปีกมันหล่นเลยบัดเนี่ย
ค่ะเว้อ
ปีกมันหล่น ข่อยก็ย้านมดแดงขึ้นมาจ่อเนาะ
ค่ะ
ข่อยก็เลยปิดไฟ ปิดไฟแล้วบัดนี้ก็ไต้ไฟแล้วไต้เทียนนั่ง
ค่ะ
นั่งสมาธิ ดังบัดนี้ ฮอดแต่6 ทุ่มบุละข่อยจังจำวัดนะ
ค่ะ
จำวัด นอนไปบัดนี้ ทุกมื้อข่อยสิตื่นตี 3 ครึ่งหรือตี
ค่ะ
3แม่นบ่ล่ะ
จ้า
ลุกขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์ตี 3มันติดนิสัย ติดนิสัยตั้งแต่ข่อยไปอยู่ถ้ำผาจมนำอาจารย์วิชัยเขมิโยแหม
ค่ะปู่
2530ข่อยไปอยู่นำเพิ่น เพิ่นที่ตีละครั้งตี 3เด้
ค่ะ
เทิงคนไปเที่ยวแม่สายแน่ก็เราก็เป็นคนอีสานเนาะอาจารย์วิชัยเราคนอุบล
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็สิลุกขึ้นมาเด้แม่ออกซุ่มเอารถบัสรถหยังไปเที่ยวคนไปเที่ยวคือมื้อเด้ไปเที่ยวแม่สาย
จ้า
เพิ่นก็สิมาร่วมทำวัดนำ ทำวัดนำ แล้ววันนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ร่วมเงินกันซอยค่าไฟค่าหยังมันบ่วัดมันเป็นวัดยากจนแต่ก่อนน่ะ
จ้าปู่
แต่คือมื้อนี่เพิ่นรวยแล้วล่ะ
จ้า
อันปลูกลิ้นจี่อาจารย์เราอัน มีโครงการปลูกลิ้นจี่ก็จ้างพวกพม่ามา ข่อยกับหลวงพี่บุญชูเป็นผู้คุ้มมันพม่าปลูกลิ้นจี่เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ขายแล้วขายจนรวยพุ่นละ
จ้า
เพิ่นสร้างศาลาหมดบัก70 ล้านพุ่น
อืมค่ะ
ถ้ำผาจมนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นญี่ปุ่นมันแพ้มันเลยเอา รถนี่เข้าไปไว้ในถ้ำแล้วมันก็ระเบิดปากถ้ำ
ค่ะ
ของที่อยู่ในถ้ำนั่นล่ะพวกทองคำพวกปืนพวกหยัง แต่ว่ามันสิมีหูหนึ่งหูหนึ่งอยู่ในถ้ำถ้าเฮาลอดมันสิลอดใต้แม่น้ำสาย
ค่ะ
ไปโผล่ขึ้นพุ่นแล้ว พม่าพุ่น ค่ายทหารพม่าพุ่นล่ะ
ค่ะ
มีมื้อหนึ่ง ข้อยคือจะอายแม่ออกอยู่ แม่ออกทางอุบลเพิ่นเอารถบัสมาเด้
จ้า
ทางอุบลอุดรเฮานี่แหละไปเที่ยว บัดนี้หลวงพี่บุญชูนั่งอยู่หน้าข่อยเนี่ยพระเป็นร้อยเด้พระซึ่งพระไปเที่ยวซึ่งพระอยู่วัด
ค่ะ
หลวงมื้อนั้นอาจารย์บ่ทันมาหลวงพี่บุญชูก็เลยสิพาทำวัดเป็นหัวหน้านะ
ค่ะ
เลยกราบพระนะ พอกราบหลวงพี่บุญชูก็หมอบกราบลงข่อยนั่งอยู่ท้ายแม่นว่าอยู่ดากเรานั่น กราบลงหม้องซื่อก้นแล้ว ตดเป็ดบาดเดียวเนี่ย ตดใส่หน้าเขาก็ตีนถีบเลย
ค่ะค่ะ โอ้ย
นะ ตีนถีบหลวงพี่บุญชู ซึ่งข่อยอยากอายพระทุ่งพระมันสิเกี่ยวเนี่ยพระน้อยมุ่นแหละ
ค่ะ
โอ้ยว่ะ เดี๋ยวนี้บัดนี้ตั้งแต่ออกมาน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็พากันเดินธุดงค์ไป เลาะพีละมาทางเชียงแสนเลาะของลงมาพีละทางพิษณุโลกเชียงของเนี่ย
ค่ะ
ลงมาเรื่อยๆ ไป ลงมาเลาะมาหนองคายไปนครพนมเลาะไปนี่ละ
จ้า
ไปเรื่อยๆไปฮอดขุนโขงเจียม หักหัวไปทางเขมร ไปหักไปทางเขมรไปฮอดจันทบุรีมันหลงเข้าไปในเขตพม่าแบบนั้นโอ้เขตเขมร
ค่ะ จ้า
หลงเข้าไปในเขตเขมรทหารเขมรก็เลยทหารไทยก็เลยอาจารย์อย่าเข้าไปนะกับระเบิดเยอะพะนะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้า งั้นจะไปทางไหนมาเลเซีย นั่นนะไป ลงไปตรงนี้นะมันเป็นจันทบุรีพะนะ
ค่ะ
จันทบุรีลงไปนี่แหละตรงนี้มันอรัญญประเทศนะผมก็ย่างเลาะไปหลวงพี่บุญชูผัดเป็นมาเลเรียเลยบัดนี้
อืม
เป็นไข้มาเลเรียเลยบัดนี้ ท่านมีปัจจัยบ่พะนะ ข่อยก็เลยเมืองอยู่เอวข่อย แต่กี้มันสิมีสิบอยู่เอวเนาะ
ค่ะ
พกเงินไว้เอว มีเงินอยู่2 บาท
โอ้ยแต่เล็ตน
ไปซื้อยาทันใจมากินนี่บัดนี้
ค่ะ
ย่างไปบัดนี้มีทหารผู้หนึ่งขับรถมากับเมียอาจารย์จะไปไหนพะนะ จะเดินไปเรื่อยๆโยมหนึ่ง เดี๋ยวผมนิมนต์ไปบ้านอาจารย์ไปฉันยาบ้านผมพะนะไปเพิ่นก็ส่งโอนตินใส่นมเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นธรรมยุทธ์ข่อยก็บอกว่าไม่ฉันนมนะโยม อาจารย์ไม่ฉันเลยบางที หลวงพี่บุญชูเราสิกินยาเราก็เลยฉัน
ค่ะ
แล้วบัดนี้ฉันแล้วฉันยาฉันนม ข่อยบ่ฉันข่อยฉันแต่น้ำเปล่า เขาเลยว่าอาจารย์กล้าขึ้นไปอยู่บนเขานี้ไหม ผมจะถวายให้อาจารย์อยู่บนนั้นพะนะ ข่อยก็เลยว่าลองไปดูสิโยมมัน
ค่ะ
ก็ไปแล้วไปก็อุ้ยทากก็หลายทากคือปิงนี่แหม
อืม
มานี่ก็ แม่ออกช่วงตลาดใจตรงแม่ออกขอนแก่นก็มีเด้เพิ่นขายผลไม้อยู่นั่นคือฮอดเพิ่นอยู่
ค่ะ
พวกโยมใบโยมหยัง บาดนี้ข่อยก็ขึ้นไปอยู่แล้วสร้างวัดจนเจริญแล้ว
ค่ะ
ก็สิได้หนีจากนั้น มื้อนั้น ข่อยมานั่งถ่ายอยู่ศาลาโอ้เดี๋ยวเขาข่อยบอกเลขอันบักเสือชีกถือ333มันแหมมันไปสร้างกุฏิให้สร้างศาลาให้นะ
ค่ะ
พลอยหลายเด้อยู่นั่น
จ้า
มันเอารถแมคโครมาตักนี่ฝนตกไฟแดงใจไว้เลยเด้
จ้า
นี่ก็เว้าลัดเนาะเว้าลัดเนาะมันโดนมันไกล10 นาทีก่อน
จ้า
เอาเขาเรื่องเลขซะ
เอาค่ะปูได้ค่ะ
จบเรื่องซะ
<laughs>
อันข่อยฝัน
จ้า
ฝันว่าบักน้อยๆบักเอากบตายมากกว่า3ตัวละ
จ้า
ที่กว่าให้093มันออกอัน
903
903
แม่นงวดน่ะ
เออ แล้วก็งวดมันเอากบมาให้6ตัวบ่
จ้า
กบตายก็จี960นั่นน่ะ
จ้า
บาทนี้งวดนี้เมื่อคืนนี่มันมา ข่อยสิไปที่ไหนบ่มีเงินค่ารถเลยมันเอาเงินให้20 บาท
จ้า
บาทนี้ข่อยก็เลยคุ้มเมืองคุ้มเงินเมืองเงินนั่นมันแม่นใบ50หรือใบ20พุ่นเลย
จ้า
มันแม่นใบ10ป่ะมันเปื้อนขี้ตุ่มเลยป่ะเนี่ย
จ้า
ข่อยก็เลยเมืองแล้วข่อยก็เลยว่าตัวนี้แท้ๆตัวนี้เลขมาข่อยก็เลยเขียนให้เจ้านี่ละ
จ้า
ข่อยเขียนไว้ว่า8
ค่ะ
20
จ้า
บาดนี้เอาข้างล่างซะบัดนี้
จ้า
ข่อยฝันว่าข่อยเล่นไพ่นั่นข่อยมัก3ข่อยให้เจ้าเด่น3ไปดิ38เด้ข้างล่าง
จ้า 38ค่ะล่าง
เออ
จ้า
เอาตัวนี้ละหางเดียวทุนๆเลย
820กับล่าง38นะคะปู่
เออ
จ้า
เอาเท่านั้นละ
ค่ะ
อย่าเอาหลายหางหลายบักอันนี้มันมาว่าแต่มันมามันเคยแม่นเด้
ค่ะ แม่นแล้วก็มาถือมาสามตัวจักเทื่อแล้วนี่
เออเอาอันกันตัวนึงจะได้บนนะเอา850ตัวนึง
850กันนะคะปู่
เออฮะที่มันเป็นใบ50เด้อเนาะ
ค่ะ
เท่านั้นละ
ค่ะปู่
คือแถมรางอีก17ซะบ้าง
แถมบ่คะปู่
แถมเลยเป๊ะมันบ่หลายดอกไผมักตัวใดให้เพิ่นซื้อเอา
แม่นบ่หลายดอกบางคนนี่เป็นกระดาษ A4 พุ่นตัว
เออมันฝันแม่ฝันหลายคืนบัดว่าละข่อยก็เขียนให้คะแนนมันไว้ข่อยก็มักบ่ได้7จ้ะ
จ้า
ข่อยมัก7มัก3อยู่
จ้าปู่
10 นาทีหรือว่า
10แล้วค่ะปู่10พอดี
10 เพิ่ง21พุ่น
ฮะ
21 นาทีบ่
10ค่ะ10
โอเคโอเค
จ้าค่ะปู่
โชคดีโชคดีโชคดี
จ้าขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการนะคะสาธุจ้า
เอา โชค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 
จ้าค่ะสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บึงกาฬนะคะ ตัวเลขก็มี820 850นะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะ ปู่แล้วก็วงกลมอยู่ที่820ตัวกันก็คือ ตัวกันตัวรองก็คือ 850 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับตัวเลขล่างค่ะ 38 แล้วก็ 17 นะคะ ตัวรองคือ 17 นะคะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ แนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ จากปู่บึงกาฬนะคะ เช้าหวยออกวันที่ 16 แอดก็สิได้ติดตามตัวเลขของปู่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่บึงกาฬค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ